มาถามที่ไพ่ทาโร่กันค่ะ ว่าตอนนี้เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ไหม หรือว่าเขาได้ลืมคุณไปหมดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่า หรือใครก็ตามที่เคยมีความหมายต่อกันมาก่อน คำตอบจากไพ่อาจทำให้หัวใจของคุณสั่นไหวเลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็ The Moon เลย ดวงจันทร์ในค่ำคืนที่เงียบเหงา เป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกที่ยังสับสนไม่แน่ใจ และเต็มไปด้วยเงาของอดีตที่ยังไม่จางหายนะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ แต่เป็นความคิดถึงที่เหมือนเงาของดวงจันทร์ในผืนน้ำ มองเห็นได้แต่ไม่อาจไขว่คว้ามาเป็นของตัว บางวันเขานึกถึงคุณจนใจเจ็บ คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงทุกบทสนทนา คิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกัน แต่บางวันเขาก็เหมือนพยายามกดมันเอาไว้ พยายามทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไร พยายามเดินหน้าต่อไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความจริงคือลึกๆแล้วเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ความทรงจำเกี่ยวกับคุณยังคงอยู่ในใจเขาเสมอ ภาพของคุณยังคงย้อนกลับมาในบางคืนที่เงียบงัน คุณยังคงเป็นคนที่เคยทำให้หัวใจของเขาอบอุ่น และในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดได้เช่นกัน การคิดถึงคุณสำหรับเขาไม่ใช่แค่ความอ่อนไหวนะคะ แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน มีทั้งความเสียดาย ความโหยหา และความเจ็บปวด เขารู้ดู เขารู้ดีว่าถ้าเขายังจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านี้นานเกินไป เขาจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริงนะคะ บางคนเนี่ยเขาเดินหน้าไปเริ่มต้นใหม่แล้ว บางคนเขาพยายาม move on แม้ว่าจะยังมีเศษเสี้ยวของหัวใจที่ยังหันกลับมามองอดีตเสมอนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คำตอบคือใช่ค่ะ เขาคิดถึงคุณแน่นอน และเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง คำตอบคือไม่ค่ะ เขาไม่เคยลืมคุณเลยค่ะ ส่วนราศีที่โดดเด่นนะ จะเป็นตัวคุณเองหรือเขาก็ได้เช่นกันค่ะ มีราศีมีน พิจิก เมถุน กัน และเมษค่ะ